สวัสดีผู้ติดตามเพจที่นี่ป่าซางลำพูนทุกท่านครับ วันนี้เป็นวันที่ 11 ตุลาคม 2567 ครับ ก็ได้เอาโดรนมาถ่ายภาพมุมสูง จุดที่มีการดูดน้ำระบายน้ำลงน้ำกวงครับ ที่ปากตางเข้าบ้านลุบครับ สวนกาญจนาภิเษกร9นี่ก็มีเครื่องสูบน้ำจากกรมชลประทาน และก็ตางพนมต้อสูบน้ำนะบ้านแถวสมุทรสาครครับทางหน้าก็เป็นถนนที่มาจาก โรงพยาบาลลำพูนผ่านหลายๆแยกครับ แยกเข้าประตูป่าเลยเข้ามาแหมนะครับก็จะปะปากตางเข้าบ้านลุบที่นี่นะครับ ก็จะหันมีมวลน้ำครับที่ล้น น้ำเหมือง ครับท่วม สวนให้นาเจ้าบ้านครับสวนลำไย นะเข้าหมู่บ้านโตยครับที่หันตั้งหน้าก็จะเป็นสวนกาญจนาภิเษกร9ครับอันนี้ก็เป็นถนนที่ตรงไปแยกเมืองง่าอยู่ตั้งหน้านะครับที่รางรถไฟนี่ครับ จะหันว่าน้ำล้นมาที่เกาะกลางตัวครับแล้วก็ข้ามไปแหมฝั่งหนึ่งทางขวาไหลลงน้ำกวงครับทางซ้ายก็เปิ่นดูดน้ำกันอยู่นะครับ จุดนี้นะครับก็เป็นหน้าหมู่บ้าน ปากทางเข้าบ้านลุกครับอันนี้ป้ายบ้านลุกสีขาวๆนะครับ หันว่าน้ำ ไหลลงนี่จกจกจกครับอย่างแห้งเลยครับมาจากทางบ้านป่าขามบ้านป่าเศร้าบ้านต้นพึ่งนะครับทางหลังวัดต้นพึ่งก็น้ำเต็มนี่เลยครับ อันนี้ก็เป็นหมู่บ้านครับที่ได้รับผลกระทบ เพิ่นก็ดูดน้ำกันอยู่ครับ ผ่านหน้าหมู่บ้านมานะครับพอไปเรื่อยๆครับทางขวาก็จะเป็น ทางวัดต้นพึ่งครับวัดป่าเศร้าทางซ้ายก็เป็นป่าขาม นี่นะครับ น้ำท่วมสูงเลย พอที่หัวนะครับ ก็จะท่วมหัวละ อันนี้หมู่บ้านก็อยู่ทางซ้ายนะครับ จุดนี้นะครับ มันจะมีน้ำอยู่สองเส้นนะเส้นทางลุ่มนี่ก็จะเป็นเส้นที่ไปน้ำควงครับทางกลางก็เป็น น้ำเหมืองครับของ สวนกาญจนาภิเษกนะครับ นะจากน้ำที่ จะไปน้ำกวงนะครับมันจะลอดปดไหลนะครับมาทางหน้านี่ครับไหลโละโละโละครับ นะไหลเข้า ที่ กลางโต้งนะครับ เปิ่นเกี่ยวเข้าแล้วครับผมจะไล่ไปพอนะครับ เส้นนี้มันจะไหลไปเรื่อยๆนะครับลอดพื้นตางเลี่ยงเมืองจังหวัดลำพูนครับที่มาจากแยกตาจักมาถึงแยกเมืองง่าครับตรงมาเรื่อยๆครับน้ำเหมืองจะอยู่หิมตางนี่เลยครับไหลไปเรื่อยๆนะครับจะเห็นว่า ท่วมบ้านเรือนสวนไฮ่นาจาวบ้านตวย อันนี้ก็เป๋นน้ำตี้ล้นตลิ่ง ล้นน้ำเหมือง ก็มาตางขวานิดหน่อยครับ ถ้าขวาแต๊ๆ ก็จะเป๋นบ้านประตู๋ป่า ตางหน้าก็จะเป๋นแยกตี้ไปตางหลังวัดศรีสองเมือง จะหันว่าน้ำเหมืองนะครับ มันจะมาตวยถนนเลย ถนนกองเส้นน้อยๆ นี่นะ แล้วก็น้ำเหมืองก็จะลอดปื๊นถนนเส้นต้าจักรเหมืองง่านะครับ ข้ามไปหลายปู๊นนะครับ ผ่านโรงแรมแกรนด์จามจุรี พดโฮงยาละปูนครับ พดโฮงยาละปูน พดสันต้นธง พดพันตะเกิน พดปากล้องปู๊นนะครับ เส้นนี้เลยนะครับ